ตอนนี้ปัญหามันเป็นมากเลยไขมันในเลือดสูงทำยังไงเดี๋ยวต้องงดอะไรต้องดูแลตัวเองอย่างไรวันนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบคำตอบจะอยู่ในนี้ แต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่พี่ปลาจะส่งมาให้แล้วเรามาดูกันเลยว่า โอ้โหอาหารอะไรที่เราควรจะเลือกกินตอนนี้พี่ปลาบอกโรคส่วนใหญ่มาจากอาหาร มีอะไรบ้างที่จะทำให้ไขมันของเราไม่สูง 9 อาหารนี้เป็นคำตอบมาฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ไขมันชนิดหนึ่งที่พบในร่างกายของคนเรา โดยร่างกายเราสามารถรับคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เรากินเข้าไป รวมถึงมาจากภายในร่างกายของเราที่สร้างขึ้นมาเอง แต่ปัญหาคอเลสเตอรอลที่สูงพบมากในปัจจุบันมาจากการเลือกกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อย่างอาหารแปรรูป อาหารที่มีไขมันสูง ซึ่งเมื่อมีคอเลสเตอรอลสูงก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการควบคุมคอเลสเตอรอลในร่างกาย สามารถทำให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ลดลง โอ้โห ตอนนี้จะได้ยินเลย คนเป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงกันมาก แล้วจะทำอย่างไร อ้าวมาฟังกันเลย แน่นอนเลยว่า วิธีการควบคุมคอเลสเตอรอลทำได้ด้วยการออกกำลังกายและการเลือกกินอาหารที่มีไขมันดี ซึ่งอาหารที่มีไขมันดี และสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้มีดังต่อไปนี้คือ ข้อที่1เรามาดูกันเลย 1. ธัญพืช เอาแล้วธัญพืชมันช่วยลดไขมันในเลือดอย่างไร พี่ปลามีคำตอบเรามาฟังกันเลย แน่นอนธัญพืช เมล็ดธัญพืชและข้าวแบบไม่ขัดสี สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ เนื่องจากธัญพืชแบบข้าวไม่ขัดสีนั้นมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด โดยธัญพืชที่แนะนำบอกเลยว่าให้กินเป็นประจำได้แก่ข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ เมล็ดแฟลกรวมถึงข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวไม่ขัดสีอื่นๆ แน่นอนเลย ถ้าเราเลือกทานอาหารที่ถูกต้องปัญหาไขมันในเลือดสูงก็จะลดลง ข้อที่ 2 กระเทียม อ้าวกระเทียมสมุนไพรที่อยู่ในบ้านเราเอง แล้วกระเทียมมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย ใช่เลยค่ะ กระเทียม พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ากระเทียมสารอาหารสำคัญในกระเทียมนั้นก็คืออะลิซิน ซึ่งเป็นสารอาหารหลักที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ รวมถึงยังช่วยลดความดันโลหิตในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง จึงควรกินกระเทียมเป็นประจำ นอกจากนี้ยังช่วยลดไขมัน LDL ได้อีกด้วย ข้อที่ 3 เนื้อปลา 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 มาฟังกันเลย เนื้อปลา เนื้อปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ถือเป็นอาหารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดี ยิ่งถ้าเรากินเนื้อปลาอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ พี่ปลาบอกมันสำคัญมากเลย การที่เราได้กินเนื้อปลา 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นี้มีประโยชน์จริงๆ นอกจากเนื้อปลาจะมีไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งสามารถช่วยลดไขมัน LDL ได้แล้ว ยังสามารถช่วยในเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ ป้องกันการเต้นของหัวใจผิดปกติ เนื้อปลาที่แนะนำให้กินได้แก่ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีน ปลาแอนโชวี รวมถึงปลาทูปลาช่อนปลาทูปลาช่อนก็ได้เลย ปลากระทง ปลาเนื้ออ่อน ปลาสวาย ปลาอินทรีแล้วก็ปลาดุก มันมีประโยชน์จริงๆ แล้วเราบอกเลยว่า เราสามารถทำอาหารได้หลากหลาย แล้วก็ไม่เบื่อ และที่สำคัญถ้ายิ่งเป็นวัยผู้สูงอายุ การรับประทานเนื้อปลาเนี่ยจะสำคัญมากๆ เรามาดูกันเลยว่าเรื่องอาหารต่อไปมันมีอะไรอีกพี่ปลานอกจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาหารต่อไปเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 4 น้ำชา น้ำชาเนี่ยเหรอช่วยลดไขมันใช่ เราเคยได้ยินไหมเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่คนจีนเขาบอกว่าเขาจะกินเนี่ยของมันๆเช่นข้าวผัดก็เลยก็จะต้องมีน้ำชาก็น้ำชานี่ช่วยไล่ของมันๆไล่ไขมันออกมาจากร่างกายเรามาฟังกัน แน่นอนเลยในน้ำชาที่เราดื่มอยู่นั้นมีสารอาหารตามธรรมชาติที่สามารถช่วยสุขภาพของหัวใจดีขึ้น โดยเฉพาะชาดำชาขาวและชาเขียวที่สามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดเนื่องจากมีสารคาเตชินและเคอร์สติน โดยสารทั้งสองชนิดนี้สามารถช่วยปรับความดันโลหิตให้เกิดความสมดุล ช่วยยับยั้งไม่ให้ร่างกายของเราดูดซึมคอเลสเตอรอลมากเกินไป ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดเส้นเลือดอุดตัน ลดการอักเสบ และช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญไขมันได้ดีด้วย ข้อที่ 5 ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็ง เรามาฟังกัน ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยจะเป็นถั่วที่เป็นอย่างไรคะ มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งถือเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ดีต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุอย่างแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมที่สามารถช่วยลดความดันเลือดและลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ โดยถั่วเปลือกแข็งที่แนะนำให้กินเป็นประจำได้แก่ พวกอัลมอนด์พิสตาชิโอถั่วลิสงเป็นไงคะมันดีน่าทานเลยนะ ข้อที่ 6 ผักที่มีไฟเบอร์สูง 6 ผักที่มีไฟเบอร์สูงเป็นอย่างไร ปกติถ้าเรารับประทานผักอยู่แล้ว ระบบการขับถ่ายต่างๆของเราจะง่ายมาก นั่นคือเราเรียกว่าเรารับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ผักหลายชนิดในเมืองไทยมีผักมากเลยผักกาดขาวใช้ทำน้ำแกงจืดอร่อยมาก เรามาดูเลยผักที่มีไฟเบอร์สูง แน่นอนค่ะไฟเบอร์หรือใยอาหาร นอกจากจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้ว อีกประโยชน์ที่สำคัญนั่นก็คือช่วยลดระดับไขมันและลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย โดยผักที่แนะนำให้กินเป็นประจำนั่นก็คือผักใบเขียวมะเขือยาวบวบกระเจี๊ยบถั่วลันเตา รวมถึงแครอทข้าวโพดแล้วก็บรอกโคลีด้วยอุ้ยสุดยอดจริงๆ ข้อที่ 7 ผลไม้รสเปรี้ยว ผลไม้รสเปรี้ยวตอนนี้หน้ามะม่วง เราก็นึกถึงอะไรคะมะม่วง หรืออะไรที่มันมีรสเปรี้ยวๆทานแล้วตาสว่างขึ้นมาเลยมันช่วยลดไขมันได้เหรอมาฟังกัน แน่นอนเลย ผลไม้รสเปรี้ยวมักมีไฟเบอร์เพคติน ซึ่งเป็นชนิดที่ละลายในน้ำและสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ รวมถึงยังช่วยหยุดตับไม่ให้ผลิตคอเลสเตอรอลออกมามากเกินไป โดยผลไม้รสเปรี้ยวที่ควรกินเป็นประจำได้แก่องุ่น มะนาว ส้ม พรุน และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ รวมถึงแอปเปิลและก็กีวีด้วยเรามาดูต่อ แล้วคราวนี้โอ้ยน้ำมันล่ะพี่ปลา มีคนถามพี่ปลามาเยอะมากเลยว่าน้ำมันมะกอกใช้ปรุงอาหารและดีต่อสุขภาพไหม วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำเลยว่าน้ำมันมะกอกจะช่วยลดไขมันเราได้ มาฟังกันเลย แน่นอน 8 น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก บอกเลยว่าน้ำมันมะกอกประเภท Extra Virgin Olive Oil ถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อหัวใจ โดยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ รวมถึงยังสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันได้ด้วย นอกจากนี้น้ำมันมะกอกยังเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 สามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดี HDL และช่วยลดคอเลสเตอรอลลดระดับไขมันเลวได้อีกด้วย ข้อ 9 อะโวคาโด อุ้ยอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่หลายคนบอกอร่อย และชอบทาน นอกจากนี้อะโวคาโดยังมีประโยชน์ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าอะไรที่เราไม่เคยทานเราลองทานดู และถ้าผลไม้เหล่านี้ประโยชน์ทานเลย ดีกว่าที่เราจะไปทานอะไรขนมหวานหรือทานสิ่งต่างๆ ขนมกรอบๆที่มันไม่เกิดประโยชน์ร่างกายมาฟังกันอะโวคาโด ในอะโวคาโดนั้นมีไขมันดีอยู่เยอะมาก ซึ่งไขมันดีถือเป็นสารอาหารที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ดี ช่วยลดระดับไขมัน LDL รวมถึงยังสามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดีให้กับร่างกายด้วย นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักได้อีกทางหนึ่ง วันนี้ถ้าใครบอกว่าโอ้ยพี่ปลาอะโวคาโดหาทานยากเราเลือกอาหารนะคะ เราเลือกสิ่งที่เราจะรับประทานมีต้อง 9 ชนิด และที่สำคัญก่อนที่เราจะรับประทานอะไรเราต้องคิดเสมอเลยว่าสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์กับร่างกายเราหรือไม่ ไขมันในเลือดสูงแน่นอน ถ้ามันมีไขมันในเลือดสูงมากจะทำให้เราเกิดโรคภาวะหัวใจ เส้นเลือดมันไปอุดตัน มีไขมันไปอุดตัน นอกจากนี้ก็อยากจะไปอุดตันที่สมองที่ทำให้เกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาต ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และตอนนี้พี่ปลามีไลฟ์ด้วยนะคะ ไลฟ์ออกทางที่เพจ Healthy Fish by พี่ปลา และช่อง YouTube Healthy Fish ในช่วงเช้า 9 โมง และแน่นอนแน่นอนเลย ถ้าใครสนใจทำ YouTube ก็เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์อย่าลืมพลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาลงให้ทุกวัน มาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา